การฉีดพลาสมาเนี่ยก็คือการเอาเลือดของเราเองเนี่ยซึ่งมีส่วนประกอบก็คือพลาสมาเนี่ยเอามาใช้ในการรักษาโรคทางกระดูกและกล้ามเนื้อ แล้วพลาสมาเนี่ยได้มาอย่างไร พลาสมาได้มาโดยขบวนการพิเศษโดยการแยกเอาพลาสมามาจากเลือดของเราเอง โดยใช้ขบวนการเซนทริฟิวจ์หรือว่าขบวนการการปั่นด้วยอุปกรณ์ความเร็วสูง จะทำให้เลือดของเรานั้นแยกชั้นออกมาเป็นพลาสมาและเม็ดเลือดแดง เราใช้ส่วนที่เป็นพลาสมาหรือน้ำเหลืองเนี่ยเอามาใช้ในการรักษาโรคทางกระดูกและข้อ โดยเอาพลาสมาเนี่ยไปใช้ในบริเวณที่มีอาการอักเสบของเอ็นกล้ามเนื้อกระดูก หรืออาการเสื่อมสภาพของข้อต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อกระดูกสันหลัง ข้อเข่า ข้อตะโพก ข้อเท้า หรือแม้แต่บริเวณกล้ามเนื้อที่มีอาการอักเสบเช่น พวกโรคออฟฟิศซินโดรม เทนนิสเอลโบ หรือว่าเอ็นร้อยหวายอักเสบต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถให้การรักษาโดยใช้พลาสมามาทำการซ่อมแซมและฟื้นฟูสภาพส่วนที่มีอาการสึกหรอ ส่วนที่มีอาการบาดเจ็บณบริเวณตำแหน่งนั้นๆครับ ขั้นตอนง่ายๆมากคนไข้หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องอดอาหารหรือว่าอดน้ำมาเลย ก็เดินมาทำการเจาะเลือดง่ายๆ โดยพยาบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำการเจาะเลือดที่เชี่ยวชาญทำการเจาะเลือดของเราเหมือนการตรวจร่างกายโดยปกติ โดยจะใช้เลือดของเราประมาณ 10 ซีซีเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำเลือดของเราเนี่ยใส่เข้าไปในภาชนะที่เรียกว่าหลอดแบบ Double Syringe คือเป็นหลอดระบบแบบไร้เชื้อ Double Syringe เนี่ยก็จะถูกนำไปใส่ไว้เครื่องปั่นความเร็วสูง ซึ่งเราจะใช้เวลาปั่นด้วยความเร็วสูงเนี่ยประมาณ 5 นาที ระหว่าง 5 นาทีนั้นเราก็อาจจะให้คนไข้เนี่ยนอนพักสบายๆ จากนั้นเราก็จะได้ของเหลวที่เป็นสีเหลืองใส เรียกว่าพลาสมานำมาใช้กับคนไข้ได้ ครับขั้นตอนการฉีดพลาสมาบริเวณหลังเนี่ยทำได้ง่ายๆมากครับ คือขั้นแรกคือให้คนไข้นอนคว่ำราบบนเตียง แล้วเราจะประคบบริเวณที่เราทำการรักษาด้วย cold pack จากนั้นเราก็จะฉีดยาชาณตำแหน่งที่จะทำการฉีดพลาสมา หลังจากทำการฉีดพลาสมาที่นำมาปั่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะประคบด้วย cold pack อีกครั้งหนึ่งประมาณ 5-10 นาที หลังจากประคบเสร็จแล้วคนไข้ก็สามารถที่จะลุกขึ้นเดินแล้วก็กลับบ้านได้ สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวันได้โดยปกติ ไม่จำเป็นต้องพักฟื้นในโรงพยาบาลแต่อย่างใดครับ ขั้นตอนการฉีดพลาสมาที่เข่าประกอบด้วยนะครับ ขั้นแรกเลยให้คนไข้เนี่ยนั่งสบายๆบนเตียงห้อยขา เราก็จะประคบ cold pack หรือประคบความเย็นณตำแหน่งที่ทำการฉีดก็คือบริเวณหน้าหัวเข่า หลังจากนั้นเราก็ทำการฉีดยาชานิดหน่อยจำนวนเล็กน้อย แล้วก็ฉีดพลาสมาเข้าไปในข้อเข่า หลังจากที่ทำการฉีดพลาสมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะประคบ cold pack ไว้อีกทีหนึ่งประมาณ5 ถึง 10 นาที คนไข้ก็จะสามารถนั่งอยู่ข้างเตียงในท่าลักษณะเดิม หรือจะนอนหงายพักผ่อนสบายๆ จากนั้นก็เดินกลับบ้านได้ สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ ไม่จำเป็นต้องนอนพักฟื้นในโรงพยาบาลแต่อย่างใดครับ ข้อดีของการฉีดพลาสมาเนี่ยผมอยากจะอธิบายให้ฟังนะครับ ข้อแรกก็คือว่าปลอดภัยมาก เพราะว่าไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมที่อื่นเลย มันเป็นเลือดของเราเอง เป็นพลาสมาจากตัวของคนไข้เอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวปฏิกิริยาแทรกซ้อน หรือการแพ้ยาใด ๆ ทั้งสิ้น ข้อที่2เนี่ยสำคัญมากก็คือ ปัจจุบันเราพบว่ามีการใช้ยาต้านอาการอักเสบ หรือยาสเตียรอยด์เนี่ยจำนวนมาก เรียกว่ามากเกินความจำเป็นในการรักษาโรคกระดูกและกล้ามเนื้อ เราสามารถใช้พลาสมาเนี่ยมาทดแทนการใช้ยาสเตียรอยด์หรือยาต้านอาการอักเสบโดยไม่จำเป็นได้ ก็คือการมาทดแทนการใช้ยาต้านอักเสบและสเตียรอยด์นะข้อที่ 2 ข้อที่3เนี่ยก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงต่ออวัยวะที่สำคัญเช่นกระเพาะอาหารลำไส้ตับและไตที่เกิดจากการใช้ยาไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นยาต้านอักเสบ ยาสเตียรอยด์การใช้พลาสมาของเราเองเนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเหล่านี้โดยเด็ดขาด ข้อ4นะฮะเราสามารถที่จะกระทำได้ซ้ำๆเพราะว่าเป็นพลาสมาหรือเลือดของเราเองผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากเลือดของเราเองฉะนั้นไม่ก่อให้เกิดผลแทรกซ้อนและอันตรายใดๆทั้งสิ้น นอกจากนั้นเราสามารถที่จะนำมาใช้ในผู้ป่วยที่มีโรคอย่างที่ผมกล่าวขึ้นคือโรคกระเพาะอาหารอักเสบกระเพาะอาหารเป็นแผลโรคไตโรคตับอักเสบคนไข้ที่ให้นมบุตรก็สามารถได้ คือไม่สามารถที่จะให้ยาต้านอาการอักเสบหรือยาสเตียรอยด์ได้ เราก็ใช้พลาสมาเนี่ยมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยทดแทนยาที่ผมกล่าวมา อันนี้เป็นข้อที่ได้เปรียบอย่างมากของการใช้พลาสมามาทำการรักษาโรคทางกระดูกและกล้ามเนื้อ ขั้นตอนการเตรียมพลาสมาเนี่ยข้อสำคัญอันดับหนึ่งก็คือว่าต้องกระทำโดยแพทย์และพยาบาลที่มีความชำนาญเท่านั้น ข้อที่ 2 เนื่องจากว่าจะต้องทำการเจาะเลือด เพราะงั้นระบบที่เราใช้เนี่ยจะเป็นระบบปิดหรือว่า closed system และทำโดยระบบไร้เชื้อปราศจากเชื้อโรค ข้อที่ 3 หลังจากที่เราทำการฉีดพลาสมาณตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเข่าจะหลังหรือว่าข้อเท้าก็ตามจะเกิดอาการระบมหรือ soreness ซึ่งเรื่องนี้สามารถแก้ไขได้ง่ายๆโดยการประคบความเย็นทานพาราเซตามอลสัก 2 วันเท่านั้นเองนะครับข้อสุดท้ายหรือข้อที่ไม่ใช่ข้อห้ามแต่ว่าพึงระมัดระวังนิดหน่อยก็คือว่าอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนไข้ที่มีไข้หรือว่ายังไม่สบายเป็นหวัดเราก็ไม่สมควรที่จะทำการรักษาโดยใช้พลาสมาควรจะทำให้ไข้ลดลงก่อนรักษาให้หวัดหายนะครับให้ภูมิต้านทานแข็งแรงเราสามารถที่จะใช้พลาสมามาทำการรักษาในบริเวณที่เราต้องการเพื่อให้ผลการรักษาเนี่ยเกิดประสิทธิภาพที่ดีที่สุดครับ ก่อนที่คนไข้จะทำการฉีดพลาสมาเนี่ยเตรียมตัวง่ายมากเลยครับคือเหมือนกับไม่ต้องเตรียมตัวเลยไม่ต้องงดน้ำไม่ต้องงดอาหารใดๆทั้งสิ้นแต่เพื่อให้การเจาะเลือดกระทำได้ง่ายเราแนะนำให้ดื่มน้ำประมาณสัก2แก้วหรือ1ขวดก่อนทำการเจาะเลือด ครับหลังจากที่ทำการฉีดพลาสมาเรียบร้อยแล้วข้อ1ก็คือผู้ป่วยจะได้รับการแปะพลาสเตอร์บนจุดที่ทำการฉีดและสามารถเอาพลาสเตอร์นั้นออกได้ในวันรุ่งขึ้นข้อ2คนไข้สามารถที่จะประคบ cold pack บริเวณที่ทำการฉีดพลาสมาได้ตนเองครับประมาณ 1-2 วันและข้อ3นะครับถ้ามีอาการอักเสบหรือว่าอาการปวดระบมให้ทานพาราเซตามอล2เม็ด3เวลาเป็นเวลา2วันครับ
ก็มันปวดจนแบบว่าแขนข้างขวานี่นะคะชา มากเลยชาจนแบบว่าเวลายิ่งเวลาขับรถสักชั่วโมงกว่าเนี่ยเราจะรู้ละ ว่ามันชาแบบว่า อยากไม่มันไม่อยากจะขับแล้ว แล้วก็ส่วนการนอนเนี่ยนะฮะมันปวดเหมือนเราตกหมอนนะคะทุกวันตื่นขึ้นมาจะไม่มีความสดใสแบบไม่สดชื่นแล้ว ทำกับข้าวพอยืนทำกับข้าวแป๊บนึงเท้าก็จะชา เท้าก็จะบวมมีแต่ว่าอยากจะขึ้นเตียงอยากจะนอนอยากจะพักผ่อนเหมือนกับชีวิตไม่มีความหมายเลยปวดมากๆเลยค่ะเคยไปรักษาแบบใช้ ฉีดเข้าเส้นประสาท แล้วก็จะลอยอะไร ทำนองนี้คืออะไรก็ได้ที่ขอให้ เราใช้ชีวิตประจำวันได้ นะมันก็ได้ผลระยะหนึ่งแล้วก็ต้องมาลงด้วยการทำกายภาพแล้วสุดท้ายก็ต้องมาทานยาแรงทานยาแบบชนิดแรงๆแต่ก็เป็นปลายเหตุมันไม่หาย มันก็จะกลับมาปวดเหมือนเดิมเพราะมันปวดมาก แล้วก็เล่าให้คุณหมอฟังว่าแขน ข้อสำคัญคือแขนข้างขวาเนี่ยมันชา จนเราจะต้องแบบมันไม่เหมือนปกตินะคุณหมอเลยบอกว่าลองดูไหมที่จะฉีดพลาสมาใช้เอาเลือดเราเองเนี่ยมากลับมาฉีดกลับไป เพื่อที่จะรักษาตัวกระดูกเองซ่อมแซมตัวกระดูกเอง ก็เลยบอกคุณหมอบอกโอเคเราก็จะลองใช้วิธีนี้ นะก็จะมีการฉีดทั้งต้นคอแล้วก็ฉีดหลัง2ที่ค่ะหลังฉีดไปเข้าใจว่ามันคงดีขึ้นเร็วมากเลยแต่ที่เราไม่ทันรู้ตัวแต่มารู้สึกตัวอีกทีก็ประมาณไม่เกิน2อาทิตย์ว่าเอ๊ะทำไมพักนี้เราหายปวดเรารู้สึกมีแรงมากขึ้นไปไหนนานๆนี่เราอยู่ต่อได้ไม่อยากรีบร้อนกลับบ้าน อาการเพลียหาย ก็ยังนึกในใจว่าเอ๊ะอะไรจะไวขนาดนี้ซึ่งแล้วคุณหมอเนี่ยตอนนั้นคุณหมอนั่งไว้3อาทิตย์ให้มาดูใหม่ถ้ายังปวดถ้าต้องการฉีดสเตียรอยด์เขาก็จะฉีดให้พอมาครบ3อาทิตย์ก็มาเล่าให้คุณหมอฟังว่า อาการเราเนี่ยหลังจากวันที่เราสังเกตเห็นเนี่ย ก็เลยมาดูทุกวันละ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมมันได้ผลดีขนาดนี้เชียวเหรอเร็วขนาดนี้เชียวเหรอแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงค่ะมันหาย ทุกวันนี้ดีขึ้น 70-80% แทบจะไม่เป็นอะไรเลยแทบเหมือนคนปกติทำให้เราไปไหนได้ใช้ชีวิตปกติได้